ครับสวัสดีครับผม นี่ครับ ตอมอดั้มซิ่งครับวันนี้จะมา ชมรถ เจ้า สายเหลืองครับวันนี้ เจ้า CAT 313D2 ครับ นี่ครับ มาครับเจ้าออส มาดูมาชม นาลอกครับผม นี่ครับ ได้ยินว่าประมาณ100 กว่าเที่ยวครับ ของทีมงาน มังกรสุรินทร์ครับ ครับ เจ้าฟ้าวันนี้ เอาเบิร์นโชว์หน่อย เบิร์นโชว์หน่อยเบิร์นโชว์หน่อย นี่ครับ โอ้คลุกดินนะครับวันนี้ นี่ครับ ใกล้ๆครับ นี่ครับ เจ้าขาวแรงเหมือนกันครับตัวนี้ เสียนาดครับนี่เสียนาด นี่ครับ รอบ ทุ่งนาครับผม โอ้ แดดเปรี้ยงครับวันนี้ นี่วิ่ง ประมาณห้าคัน 5 คันครับ เจ้าของบอกว่า พื้นที่ทำกินมันสูงครับก็เลย ได้ติดต่อทีมงานมังกรสุรินทร์ครับ นี่ครับ ใครต้องการดินครับ ติดต่อได้ครับผม ดินสวยครับนี่ ดินสวย ครับ หลอกนาครับ เน้นข้างบนครับผมครับ คันตานงก็มาครับ อันนี้คันสีน้ำเงิน ผม เอา เฮ้ย ยาวเลย ยาวเลย ป๋า ครับ ป๋าเบียร์ครับผม ครับ เอา ยาว ยาว สุดยอดเลย โอ้ ยาว ยาว เอา บีบแตรใส่กันนะครับวันนี้ เอา เปลี่ยนข้างครับวันนี้ เปลี่ยนข้างขุดครับ เจ้าฟ้า จัดเลย จัดเลย ยาว ยาว เอาครับ ไล่กันนะครับวันนี้ เอา บีบแตรไล่กันครับ นี่ของป๋านงครับ วันนี้คันนี้ โอ้ ฮีโน่ครับ หมดเลยครับนี่ เอา หาช่องว่างครับ เคลียร์ดินก่อนครับ เจ้าตัว เจ้าตัวยักษ์เหลืองครับ โอ้ เออ สุดยอดเลย เสี่ยเบิร์ด บีบแตรไล่เหรอวันนี้ เมื่อกี้อะ ฮะ บีบแตรไล่กันเหรอเมื่อกี้
เปิดใส่ FC ครับ
ทำไมไม่ได้ขับคันนี้อะ
ของไม่อยู่ครับ
อ๋อ เจ้าของไม่สบาย ดูครับ เจ้าน้ำเงินนะ โบใหญ่เลยครับนี่ สองท่อไหม
ฟรีฟรีฟรีร้อยกว่า
อันนี้กี่เที่ยวเป็นร้อยเที่ยวไหมนี่
ร้อยกว่าครับ วิ่งไกลๆครับวันนี้ วิ่งแถวนี้เองครับ
ไม่ได้ไปไกลครับเมื่อวานก็อยู่ที่ห้วยครับ เมื่อวานเจอฝนไล่ครับเมื่อวาน
ไม่ใช่แบบประมาณไปวู้แซงไอ้มัน ไอ้
งาตัวมันติด รถมันลื่นตรงนี้นะ
ทางไงว่าไอ้แต่งเนี่ย
นี่มัน
เสียอาร์ตมาแล้วเราเสียอาร์ต
นี่ครับเสียอาร์ตมาแล้วครับผมนี่ คันสวยครับเปิดไฟใส่ด้วยครับวันนี้ อันนั้นใครขับอ่ะ อา
จากเพชร
ช่างเพชรเหรอ โอ้ช่างเพชรวันนี้
ดูเพชร เสียอาร์ตไม่ว่างเสียเพชรขับแทนแล้วมัน
เสียอาร์ตไปธุระ เสียเพชรขับแทน นี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับผม นี่เป็นหัวฮิโน่สวยครับสวยจัดวันนี้ไฟก็สวยครับ นี่ครับ ทีมงาน สายเหลืองครับผมนี่ เอาแต่งข้างหน้าก่อนครับ เจ้าเหลืองเจ้าแคทครับผม นี่ครับ ดูครับการถอยการอะไรต้อง ให้ประมาณกันครับ ใครไม่เคยขับไม่รู้ครับนี่ ครับ บางทีก็อยู่ห่างจาก ไอตัวตักมากเกินไปก็ สำหรับคนที่ขับ กำลังหัดขับครับนี่ เจ้าตัว รับงานไปทั่วครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ก็มาอยู่ นาติด บ้านยาหารครับ ชมไพสีขอละภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ เสี่ยเพชรก่อนครับผม สัมภาษณ์ก่อน โอ้ วันนี้ได้มาขับคันนี้แจ๋วเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับผม
เอ๊ะ ยาวเข้ามา
เนี่ย <laughs> มันเก๋อเหรอ โอ้ โตดรอเร็ว นี่ครับ เอา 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 ชมรถสวยๆ นะครับผมนี่ สองคันนี่ ก็ขอจบการถ่ายคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับผม